วัสดีครับ ตอนนี้ก็
เขานี่
กำลังจะกลับบ้านไม่ได้กลับสักทีนะครับ เหลือบไม่เห็นกระโปรงนะครับ เอาไปแจกเด็กน้อยบ่
เอามาให้ยืมใส่พรุ่งนี้นะคะ
ยืมเหรอหรือเช่า
ค่ะ ให้ยืม
โอ้ให้แม่ค้าเต้นบ่
จ้า
ใครบ้างนี่ใครบ้างจะเต้น
เอาไปแล้วหกท่าน
อ๋อ
เอาไปแล้วหกท่านเหลือสี่
นี่นะครับแม่ค้า
เอา
ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับ ก็
แม่ค้า
จะเตรียมแดนกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ สุดสวิงลิงโก้เลยนะครับผม
นี่ไงนี่หนูก็เอาสีแดง
นี่เอาลองเอาลองใส่ลองดูไหมลองใส่ดูไหม
เอา พี่ก็ดูหน่อย
ลองใส่ดูไหมนี่เอาลองใส่ดู
ใส่ใส่เข้าไป
โอ้คือไปโชว์ด้วยเนี่ยนะฮะฮานโลดนี่ครับ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็รอชมนะครับ มีกระโปรงนะครับ
เป็นมึงนั่นไปตอมมาสั่น
เป็นกระโปรงนี่นี่นะเจ้าลองสวมเลยอ่ะเจ้าลอง
อ่ามีมามา
โอ้ย
สวมเลย
หาทางออก
จะลองใส่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองเสื้อบังดูเอาเอาลองเบิ่งดู
ไปทางเออวันนี้เออ
เออยืนหน้าหารเลยนี่เอาเอานี่
โอ้ยไอายเออยืนหน้าห้างมาสั่นอุ้ยไอ้ตอม
เจ้า
เอาเป็นพรีเซนเตอร์เอาตัวนี้
อยากโอ้ยสีฟ้าคืองามแต่
ยืนเถอะยืนเถอะเขาถ่ายเบิ่งแน่
อืมผู้ผู้ขึ้นไปเทิงบูไปเทิงบู
เฮ้อเฮ้อ ไอ้ไอ้ตีถ่ายนี่น่ะ
โอ้นี่นะครับกำลังจะสวมนะครับผม
หัวด่วนแท้
เซอร์เห็น
พรุ่งนี้นะครับแม่ค้า
โอ้คักแท้พูด
เราแม่ค้าทีม
เป็นวันของแม่ค้าพรุ่งนี้เป็นวันของแม่ค้าแม่ค้าจะปล่อยของเอาของเราเสิร์ฟเล็กจริงเนาะ
บ้าน ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับกำลังลอง กระโปรงเล็กนะครับผม
เอาหันไป หันหน้าไปเถอะค่ะแม่
นี่นะครับ โอ้นะครับผม
โอ้ยมืออื่นเต้นเต้น
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับผม
สีนี้ก็งามเลยล่ะ
อันนี้ก็นะครับแดนเซอร์นะครับแดนเซอร์นะครับ
มันเป็นกระโปรง
ทีม
อืม
อันนี้ได้เขาเขาได้ตั้งทีมซื้อทีมมาบ่ทีม
ยังยัง
แม่แม่ค้าตลาดน้อยบ้านลุงพลบ่แดนเซอร์เนี่ยบ่ออก นั้นเลยได้น้ำอื่นเนาะ
แม่ค้าแม่กระเด็น
แม่กระแดนเนาะระเบิดระเบ้อเลยได้พรุ่งนี้เนาะสงสัยเราไม่ได้มาขายของแล้วเขาเราไปจ้างงานไปเต้น
กับผู้ขายก็ขายก็เจ้าเต้นก็เต้น
ครับผม
โอ้เสือหนูก็ไม่จะกล้าใส่
ไป
นี่นะครับมันก็ลองลองชุดลองชุด
แม่ค้าแม่กระเด็น
ให้หนูลองเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลองใส่ดู
ลองชุดไปเรื่อยนะครับโอ้โหใส่เสื้อด้วยนะครับใส่เสื้อด้วย
เต็มชุดเต็มชุดเดี๋ยวเตรียมชุดก่อนนะโอ้ย
นะครับลองชุดไปด้วยนะครับลองชุดไปด้วย
เอามาขาย
เอามาให้
โอ้แล้วให้มา
นะครับผม
ยืม
ยืมใส่
เอานะครับกำลังตื่นเต้นนะครับจะมีรถแห่มาพรุ่งนี้นะครับผม
แค่บอก
นี่ใส่แล้วนะครับผม
โอ้ก็จะหุ่นดีเด้อก็จะเซอร์เฮอเบิ่งเด้
โอ้โหนะครับผม <laughs>
โอ้ยข้าวต้มมัด
เอาละเนาะวันนี้เอาละเนาะพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เปลี่ยนไปเลยเนาะพรุ่งนี้นะเนาะ
ข้าวต้มมัดค่ะข้าวต้ม
เกิดอะไรขึ้นที่หลังตลาดเราเนี่ยเขาทำอะไรกันนี่ครับ
เกิดนะครับผมนี่นะครับผม ตลาดน้อยเรา
หันไปหันไป
นะครับกกอกแตกแน่นอนนะครับพรุ่งนี้นะครับกกอกแตกนะครับผม
มันไม่ได้โพสต์ลงเฟซบ้านเจ้าดอกมันออกไปทั่วโลกแล้วนี่
ยังไม่ถึงพรุ่งนี้ก็แตกแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม นี่นะครับแตกแล้วนะครับ
นะครับโอ้นี่เป็นชุดแดนเซอร์นะครับ
ชุดแดนเซอร์นะครับพรุ่งนี้นะครับผม
ต้องดึงก็ต้องดึงชัดๆออกมามามา
อ่า
นะครับนี่
ไหนของเจ้าดิ
กำลังลองอยู่
พอถอดแล้วพี่
เอา โอ้ยคือถอดไว้แท้เนี่ยครับ
นะครับเตรียม เตรียมรถแห่พรุ่งนี้นะ
ถอดแล้วโชว์เราเดโลกต้อง
โอ
ครับเตรียม้รถแห่พรุ่งนี้นะ
จำ
สวยสีนี้สวยครับโอ้ยคักขนาดบอกแล้ว
ครับผม นี่นะครับไม่ใช่ของเด็กนะครับแต่เป็นของแม่ค้านะครับผม
พรุ่งนี้โลกจำแน่นอนครับกกอกสะเทือนนะครับ
เป็นแม่ค้านะครับผม สะเทือนหมดเลยนะครับทีมแม่ค้ากกอกนะครับผม
ลงทุนทำชุดมาใหม่ทุกคนเลยนะครับ ถูก
เดี๋ยว
ครับขนาดว่ามันสมมัด
ติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม